Caterpillar นะครับผม สามศูนย์สอง CSR นะครับผมสำหรับคันนี้ราคาจะอยู่ที่ สวัสดีครับพบกับผมบริษัท CNPTractor จำกัดครับผมครับผมเราคือเบอร์หนึ่งแห่งรถขุดแบคโฮเล็กนะครับแบคโฮเล็กครบจบที่เรานะครับครับผมเดี๋ยวเรามาดูรถภายในร้านบริษัท CNP เราก่อนนะครับ ครับผมทางร้านก็ยังมีรถเยอะอยู่เช่นเคยนะครับ มีอีกหลายคัน แล้วก็ออกไปหลายคันเหมือนกันนะครับผม ส่วนในนี้ก็เหลืออีกเยอะนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้มีรถเข้าใหม่มาหนึ่งคันนะครับผมเป็นรถขุดแบรนด์ของ Caterpillar นะครับผม สามศูนย์สอง CSR นะครับผม สำหรับคันนี้นะจะเป็นแท็กยางนะมีไฟมิดดันด้วยนะครับ แล้วก็จะมีลาย piping มาด้วยนะครับ หรือลายแยกนั่นเองนะครับ ครับผมสำหรับคันนี้จะจะเป็นเครื่องของ มิตซูบิชิสามสูบนะครับผมแล้วก็ปั๊มก็จะเป็นปั๊มนิ้วแล้วนะครับ สภาพแห้งๆกิ๊กๆเลยนะครับ เดิมๆจากญี่ปุ่นนะครับ ครับผมสำหรับคันนี้น่าจะเป็น control ที่อยู่ข้างๆนะครับผมสำหรับผู้รับเหมาส่วนใหญ่ก็จะใช้ control ข้างกันนะครับ เพราะมันจะสะดวกกับคนขับนะครับ แล้วก็จะมีสปอตไลท์ให้สองดวงนะครับ แล้วจะจะมีกระจกให้อีกสองบานเหมือนกันนะครับ ใช้ไว้ส่องนะครับ ครับผมสำหรับคันนี้จะมีเต่ากับกระต่ายด้วยนะครับผมครับผมสำหรับคันนี้บุ้งกี่ยังสวยอยู่เลยนะครับ ฟันก็ยังคมๆอยู่นะครับ ยังไม่หลวมเลยนะครับ ครับผมสำหรับคันนี้จะเป็นสีเดิมๆจากญี่ปุ่นเลยนะครับผมแล้วก็ทางบริษัท CNPTractor เรานะครับ ได้ทำการเก็บระบบเสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสริมซีลเปลี่ยนด่านของเหลวหรือเปลี่ยนกรองไฮดรอลิกนู่นนี่นั่นนะครับผม ครับผมสำหรับคันนี้ราคาจะอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผม ใครสนใจก็รีบเข้ามานะครับ ราคาถูกมาก สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ครับผมเนี่ยเรามาชมการทำงานกันนะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับผม เกจความร้อนใช้งานปกติ เกจน้ำมันก็ปกตินะครับผม แล้วก็ safety ก็ใช้งานได้ปกตินะครับผม ทุกอย่างแน่นนะครับ แรงดีเลยนะครับคันนี้